เที่ยงคืนครึ่งนะคะ กับช่องจุดชมวิวที่เราไม่ได้อัปเดตมานานมาก คือจริงๆตอนแรกอะวันนี้เหนื่อยๆเบื่อๆนิดนึงก็เลยคิดว่าจะมาวาดรูปเล่นค่ะ แต่ทีเนี้ยให้วาดรูปเล่นอยู่คนเดียวมันก็เหงาไปนิดนึง ก็เลยคิดว่าเดี๋ยววาดไปไลฟ์ไปดีกว่า ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีใครเข้ามาดูไหม เอาเป็นว่าถ้ามีใครเข้ามาดูก็ทักทายกันนิดนึงนะจ๊ะสำหรับช่องเหงาๆช่องนี้ ที่ เหงามากนะคะ เอาว่าเดี๋ยวเราวาดกันเลยแล้วกันเนาะ โอ้สวัสดีค่ะ ไม่น่าเชื่อมีคนมาดูด้วยอะสวัสดีค่ะทุกคน คิดถึงช่องนี้กันไหม หายไปนานมากเลย แอบมานะคะ คือวันนี้กะว่าจะวาดรูปเล่น แต่ทีนี้ปัญหาก็คือ เดี๋ยวนะ หาที่วางกล้องก่อน คือก็เนี่ยไลฟ์ไม่เคยเตรียมตัว ใครที่ไม่เคยดูไลฟ์ Point of View นะคะ หรือว่าช่องจุดชมวิว วิวไม่เคยเตรียมตัวเลยทั้งสิ้นในการไลฟ์ เลยแหละ อืม โอเค เดี๋ยว นั่นแหละค่ะ เอาเป็นว่าจะวาดรูปเล่นนะคะ ก็อาจจะไม่ได้มีคอนเทนต์อะไรมากมาย แค่จะวาดรูปเล่นแล้ว ตอนแรกกะว่าจะวาดเงียบๆคนเดียวด้วยแหละ แต่ก็คิดว่าไหนๆก็ไหนๆ why not ทำไมไม่ไลฟ์ไปด้วยเลยล่ะ ซึ่งเดี๋ยวจังหวะที่วาดรูปอาจจะเป็นช่วงที่ไม่เห็นหน้าวิวเลยเนาะ อาจจะเห็นแต่สิ่งที่อยู่บน สิ่งที่วิวกำลังวาดอยู่นะคะ นึกถึงตอนไลฟ์ล้างจาน สวัสดีค่ะน้องควีน สวัสดีทุกคนนะคะ นึกถึงสมัยไลฟ์ล้างจาน ใช่ค่ะ มันเป็นประมาณนั้นแหละ นะ วันนี้คือจริงๆคือช่วงนี้ดูคลิปในเน็ตเยอะ แล้วเขาก็วาดรูปกัน ซึ่งส่วนตัวเป็นคนวาดรูปแบบเด็กๆวาดรูปเยอะมาก แล้วก็ตั้งแต่เริ่มมาประมาณสักหลายปีหลังเนี่ย ตั้งแต่เรียนจบอะ ก็ไม่ค่อยมีเวลาได้วาดรูปเลย นอกจากที่วาดลงไปในช่องที่มันเป็นแบบการ์ตูนการ์ตูน ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะทำอะไรอย่างอื่นที่มันไม่ใช่แบบว่า การ์ตูนบ้างนะ คือจริงๆก็คือเห็นเขาเล่นสีอะคริลิกกันแล้วอยากเล่น เพราะว่าสมัยเด็กๆอะวาดรูปด้วยสีอะคริลิกมานานมากแล้ว แต่ว่าตอนนี้ก็ไม่ได้เล่นสีอะคริลิกมาแบบหลายปี ยกเว้นเมื่อประมาณอาทิตย์ที่แล้วที่บางคนอาจจะเห็นวิว วาดลงไปใน ไอ จี Story นะคะ แต่ตอนนี้อะในเมื่อเราเสร็จทุกอย่างพร้อมแล้ว เราเอากล้องไป ในที่ที่มันควรจะอยู่ดีกว่าเนาะ เพื่อให้ทุกคนได้เห็นสิ่งที่วิววาดนะคะ เราต้องอาศัย ขาตั้งในมุมที่แปลกนิดนึง ตรงนี้มันจะต้องอยู่อย่าง มันจะต้องอยู่อย่างนี้ ชึบ ชึบ แล้วก็ หืม ขาตั้งคืน คือต้องอยู่อย่างเงี้ย เพราะว่ากำลัง กล้องใส่ขาตั้งอยู่แล้วขาตั้งแน่นมากทุกคน อื้อหือ ขาตั้งคืออย่างแน่น อ่ะ เดี๋ยวทุกคนจะได้ดูท้องฟ้าแป๊บหนึ่งนะคะ เพราะว่า จะ set up กล้องก่อน อ่า เอ้า แล้วก็คือพื้นที่โต๊ะบ่พอเนอะ พื้นที่โต๊ะไม่พอ เดี๋ยวนะ เราลองกลับกล้องก่อนดีกว่า <laughs> ก็คือเซตของไว้ตรงนี้ แล้วก็โต๊ะไม่พอ ก็ต้องเลื่อนทุกอย่างใช่ปะ ต้องเลื่อนทุกอย่าง เลื่อน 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 นะฮะ เลื่อนไป เลื่อนทุกอย่างไปเพื่อให้มันมาอยู่ตรงนี้ คือเราจะไม่บอกใครว่าโต๊ะเรารกเบอร์ไหนนะ ตอนนี้ อ่า โอเค น่าจะทำให้ทุกอย่างลงตัวขึ้น เอาละ จะเริ่มแล้วนะ ดูอะไรอยู่เหรอคะ วันนี้วิวจะวาดรูปค่ะ ซึ่ง ไปซื้อของเล่นมาเต็มเลย เขาไม่ได้จ่ายวิวนี่แหละจ่าย นะฮะ ชึบ อืม อุปกรณ์ต่างๆมากมาย นี่ เต็มโต๊ะไปหมด นะฮะ ดีใจจังอะ มีคนดูตั้งสามสิบกว่าคนในช่องจุดชมวิวนะคะ เดี๋ยวเอามันออกไปกัน ซึ่งจริงๆอย่างแรกที่ควรทำคืออะไรรู้ไหม เช็ดเลนส์กล้องก่อนเลย มัวเหลือเกิน ไม่ได้ขายครีมค่ะ วาด วาดรูปเล่นเฉยๆ อ่า ชีวิตดีขึ้นนะคะทุกคน เอาละ ใช้สีอะไรดี คือบรรยากาศเหมือนขายครีมใช่ไหม เพราะว่ามีหลอดๆอะไรเต็มไปหมด วาดอะไร วาดเล่นไปเรื่อยค่ะ ตามจินตนาการ ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของจินตนาการนะฮะ นี้คิดว่าจะใช้คู่สีประมาณนี้ เอามีเห็นราคาด้วยอะ เอาราคาออกหน่อย เห็นทุกสิ่งอย่างบนโลกใบนี้ เห็นได้ชัดว่าไม่ได้เตรียมตัว ไม่ได้ตั้งใจจะไลฟ์ด้วย การ์ตูนในคลิปวาดเองใช่ไหม ใช่ค่ะ นอนดูไลฟ์ เออ เป็นเหมือนแบบวันนี้มากล่อมทุกคนแล้วกันเนาะ สำหรับใครที่จะนอนแล้วนะคะ อืม แต่ว่าคู่สีประมาณนี้ แล้วก็ประมาณนี้น่าจะ work เนาะ ประมาณนี้ ฝนตกแน่เลยมา stream อืม เฮ้ย เอาราคาไม่ออกแล้วช่างมันแล้วกัน ไม่ต้องสนใจมันแล้วกันนะคะว่ามันราคาเท่าไหร่ กะว่าใช้คู่สีประมาณนี้นี้แหละ เนาะ มันก็จะออกมาเป็นโทนร้อนๆหน่อยคลิป อ่า สำหรับภาพนี้ แล้วก็แทรกขาวเข้าไปหน่อยหนึ่ง น่าจะทำให้มีอะไรโดดเด่นเนาะ เดี๋ยวขาวไว้ก่อน อ่ะ เริ่มเลยดีกว่า เริ่มจากชุบอันนี้ก่อนเลย ลงค่ะ ลงไว้ดูย้อนหลังได้ นี่แน่ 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 จริงๆจังหวะเนี้ยควรจะมีแบบเพลงคลาสสิกนะ ควรจะมีเพลงคลาสสิกเปิดคลอ เพื่อความแบบฟินของทุกคน แต่ว่ามันไม่มี เพราะมันเป็นไลฟ์นะคะ ดังนั้น ชุบ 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 อืม เป็นซอสมะเขือเทศกับมัสตาร์ด คือน้องหิวใช่ไหมคะ วาดบนผ้าใบค่ะ แต่เป็นผ้าใบแบบบาง มันจะเป็นผ้าใบอีกแบบหนึ่งที่มันไม่ใช่เฟรมที่มีไม้เนาะ คือถ้าเมื่อกี้น้องมองเป็นมัสตาร์ดกับซอสมะเขือเทศ อันนี้ก็คงเป็นแบบเชดดาร์ชีสที่มันเอาไว้ราดเฟรนช์ฟรายอะทุกคน ชาวคนหิวนะคะ คนหิวยามค่ำคืน ดูอะไรก็เป็นอาหารนะจังหวะเนี้ยบอกเลย จริงๆคือจะวาดรูปเล่นคนเดียวค่ะ แต่ว่ารู้สึกว่าเออไหนๆก็ไหนๆไม่ได้ไลฟ์นานละ ลองมาไลฟ์คุยกับทุกคนดูหน่อยดีกว่า อืม ประมาณนี้ แอบรู้สึกว่าสีมันไปโทนเดียวกันหมดเลยเนาะ แต่ไม่เป็นไร น่าจะได้อยู่นะ เดี๋ยวเรารอให้มันแห้งกว่านี้นิดนึง มองแล้วหิว คืออะไร น้องหิวเหรอคะ พี่ไม่ควรก้มหัวลงไปอย่างนี้ เดี๋ยวหัวจะได้สี แปลกๆ นึกถึงยาสีฟัน นึกถึงยาสีฟันยังดีนะ แต่ใครนึกถึงไออาหารนี่ก็คือบ๊ายบายแล้วจ้า ชอบวาดผ้าใบเหมือนหนูเลย ให้สีคลิกเหมือนหนูเลย อืม จริงๆมันสนุกนะ เด็กๆอะวาดบ่อย แต่ว่าแบบตอนนี้ไม่ค่อยได้วาดเท่าไหร่เลยนะคะ ระหว่างนี้เราก็จะรอให้มันแบบแห้งนิดนึง เพราะตอนนี้ยังเหลวเกินไปอยู่นะปล่อยให้จินตนาการโลดแล่นกันไปนะคะว่ามันคือรูปอะไร ซอสมะเขือเทศพริกและชีสนะคะ งั้นอันเนี้ยน่าจะต้องเป็นแบบซอสคาราเมล เราจะมาตีเลขในไลฟ์ <laughs> เออ นะคะ แทงหวยได้เลยค่ะ นานๆจะไลฟ์ที สายตาสั้นเท่าไหร่ โอ้ ไม่รู้แล้วอะ ตอนนี้มันสั้นไปจนไม่รู้เท่าไหร่ละ ขึ้นปีละร้อย โอ้โห ตอนนี้สามร้อยใช่ไหม โอ้ ก็น่าจะอย่างนั้นแหละ ต้มมาม่าเที่ยงคืนดีไหม ดีค่ะ ต้มเลยค่ะ เชิญต้มเลยทุกคนเอาแล้วนะ คิดว่ามันน่าจะแห้งพอสมควรแล้วแหละ คิดว่าได้เวลาแล้วกับการที่เราจะ finish สิ่งนี้นะคะ ซึ่งสิ่งที่เราใช้ก็คือไม้บรรทัดนั่นเอง เราจะไม่ได้ใช้พู่กันนะ แบบที่มันควรจะเป็น ชุบตรงเนี้ยคือขั้นตอนเลยว่ามันจะสวยมันจะเละนะ เอาแล้วนะ เอาแล้วนะ เอานะทุกคนดูดีๆ พร้อมดูทันไหม ถ้าดูทันส่งเสียงมาหน่อยค่ะ เพราะว่าถ้ามันปึ๊ดเดียวไปแล้ว แล้วมันจะหมดเลย แล้วมันก็จะไม่ทันแล้วนะ ถ้าดูทันขอเสียงกันหน่อยค่ะทุกคน นะคะ เพราะว่าครั้งเดียวนะ ลืมตาดีๆ ไม่ทันก็คืออดเลยนะ เอานะ หนึ่ง สอง สาม ไปแล้วจ้าเรียบร้อย ชาม นี่คือสิ่งที่ตั้งใจจะทำวันนี้นะคะ แล้วก็หยด แล้วก็เละ ควรจะมีทิชชู่มาเตรียมไว้ เลิศใช่ไหม เป็นไง เสร็จแล้วนะคะ ผลงานศิลปะของเราในวันนี้ ได้อยู่ ได้อยู่ใช่ไหม เราต้องรอให้มันแห้งนะคะ ได้เนาะ ได้เนาะ จริงๆไม่ค่อยได้วาดรูปอะไรแบบนี้ให้ทุกคนได้เห็นกันนะคะ แต่ว่าสมัยเด็กๆเนี่ยจะชอบวาดอะไรอย่างนี้มากกว่า จะไม่ค่อยวาดการ์ตูนหรอก การ์ตูนนี่เพิ่งมาวาดตอนทำช่องนี่แหละ ที่วาดเยอะๆนะ แต่ว่าสิ่งนี้มันเอามาทำช่องไม่ มันจะไม่ มันไม่เหมาะกับช่องเราไง ก็เลยไม่ค่อยได้ให้เห็นนะคะ ปัญหาตอนนี้เอาสียังไงให้มันออกจากตรงนี้ อืม กันมันออกมา รูปไฟ ทำช่วงใหม่เหรอ <laughs> เป็นไง อันนี้คือวิววันว่างของจริงนะคะ วิววันว่างที่ว่างกว่าวิววันว่างใน Point of View อีกนะ เริ่มตีความกันแล้วนะคะ บางคนก็ตอนนี้จินตนาการกำลังพลุ่งพล่านนะคะ เพราะว่ารูปสไตล์นี้มันก็เปิดเผยให้ทุก มันเปิดโอกาสให้ทุกคนจินตนาการอยู่แล้วแหละว่ามันคือรูปอะไร แต่ว่า <laughs> ขำคนที่ตีเลขหกอะ <laughs> คือแบบจินตนาการคนไทยนะคะ ก็คือจินตนาการอันดับหนึ่งก็คือการตีเลขนั่นเอง เดี๋ยวนะ ต้องทำยังไงให้สีตรงขอบนี้มัน มา โอเค คือตรงนี้มันคือสีที่มันเลอะออกมานอกเฟรมนะจ๊ะ เดี๋ยวถ้าเกิดไม่เอาออกเดี๋ยวมันจะติดกับเฟรมเราแล้วมันจะไม่สวย กำเนิดอาจารย์วิวเลยเหรอ โอ้ย ใช้ทิชชู่เช็ดสีเราก็เผลอเอาทิชชู่มาเช็ดมือ <laughs> แล้วมันก็เละ ชีวิต อืม เราควรจะทิ้งมันไว้แค่นี้แหละ เราก็ ให้มันแห้งของมันไปนะคะ หลังจากนั้นค่อยมาแงะมันออก มันคือภาพ abstract ทุกคน มันไม่ใช่เหมือนหรอก มันคือใช่เลย สีสดมาก เหมือนซอสมะเขือเทศ อืม นะ ก็ ตอนนี้ได้เวลาเอามือถือออกจากขาตั้งแล้ว แล้วจะโป๊ะมาก ถ้าสมมติว่าขาตั้งล้มแล้วทุกอย่างลงไปในภาพ นะคะ เอาละกลับมาดูหน้ากันต่อดีกว่า อ่ะ มีใครยังอยากดูภาพนี้ต่อไหม ให้ดูต่ออีกแว็บหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะกลับมาเป็นหน้าวิวแล้วนะ เฮ้ เสร็จแล้วนะคะ สำหรับการวาดภาพยามเที่ยงคืน Midnight Paint ของข้าพเจ้า ในช่วงวิววันว่างแบบว่างจริงๆ ว่างหนักกว่าในช่อง Point of View ที่เห็นทำขนมทำอาหารอีกนะคะ ก็จบไลฟ์แล้วแหละจริงๆก็มาวาดรูปเล่นแล้วคิดว่าถ้าวาดเงียบๆคนเดียวก็จะเหงาไปนิดนึง ก็เลยอยากมาแชร์กับทุกคนนี่แหละค่ะ เอาเป็นว่าก็หวังว่าจะชอบกันนะ แล้วก็ใครยังไม่ได้ไปดูคลิปเล่าเรื่องเชอร์ล็อกโฮมในช่อง Point of View นะคะ วิวเล่าไว้ ค่อนข้างภูมิใจในตัวเอง ไม่ใช่ด้านเนื้อหา แต่ว่าเป็นด้าน prop ด้านการแต่งตัวนะคะ และพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ พรุ่งนี้ทุกคน บอกเลยว่าพรุ่งนี้มีคลิปเด็ดมาก คลิปพิเศษมาก ซึ่งนี่คือสาเหตุที่ทำให้วิวนอนดึก เพราะวิวรอมัน render อยู่นะคะ ดังนั้นอย่าลืมไปดูนะ พรุ่งนี้วิวจะพาทุกคนไปเที่ยว หลังจากที่หลายๆคนน่าจะไม่ได้เที่ยวกันมาประมาณสองปีนะคะ วิวมีการไปเที่ยวครั้งหนึ่งที่ตั้งใจมากๆว่าจะไปถ่ายคลิป แล้วก็ถ่ายกลับมาแล้วเนื้อหามันเยอะมากจนไม่รู้จะตัดต่อยังไง ก็เลยใช้เวลาตัดมานานมาก จนเนี่ยเพิ่งจะมาเสร็จนะคะ ดังนั้น คืนนี้ เอ้ยไม่ใช่คืนนี้ ดังนั้นพรุ่งนี้เช้าได้ดูแน่นอนนะคะ รอชมกันได้ที่ช่อง Point of View วิวจะพาไปเที่ยวที่ไหน จะเด็ดแค่ไหน เด็ดไปกี่ใบ เด็ดหมดต้นหรือเปล่านะคะ ก็ติดตามกันได้ค่ะ วันนี้ลาไปก่อนแล้วกันนะคะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่มาอยู่ด้วยกันในวันนี้นะคะ อ๋อ ก่อนไปสุดท้ายแล้ว อย่าลืมซื้อผ้า Point of View สารพัดประโยชน์นะคะทุกคน ซื้อได้ทาง Facebook Point of View หรือซื้อได้ทางลิงก์ที่ลงไว้ในแชทเลยจ้ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ